ก็สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าตาก็จะโทรมๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเริ่มลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะ นี่ก็มื้อนี้ก็มีภารกิจมาเล่าสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ก็จะไปเบิ่งวัวเนาะ หลังจากที่บ่ได้ซื้อมาโดนนะพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ เพราะว่าผมก็จะดูแลอยู่ในคอกเจ้าของเนาะ ส่วนหลายก็พ่อจะไปซื้อ ก็ทีมงานเก่าแหละพี่น้อง โทรมาบอกเนาะ อยากขายวัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เสนอราคามาแล้ว แต่ก็สูงอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าราคาวัวถือว่าซบเซามากเลยพี่น้อง ราคาวัวราคาควายถือว่าซื้อราคาแบบ โอ้ ต้องทำใจอะพี่น้อง ในหลักของพ่อค้าก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเลยพี่น้อง เพราะว่าราคาแต่ละโตก็คือว่าขีดเส้นตายพี่น้อง <coughs> เสี่ยงที่จะสามารถติดลบซะส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าราคามันซบเซามากเลย ก็โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็จะฮอดหม่องแล้วเนาะพี่น้อง วัวก็น่าจะอยู่ข้างหน้าแหละพี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตนายฮ้อยเนาะ การซื้อการขายเนาะ กับชาวบ้านก็ต้องนี่แหละ ลุยป่าลุยดงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกไปเรื่อยๆ เนาะ ก็เฮาบ่ฮู้ว่า บางเทื่อเฮาก็บ่ได้นัดแนะเนาะ ว่าจะให้เขาเอาวัวไว้อยู่คอกจั่งซี้นะ บางคนเขาก็เฮ็ดคอกอยู่ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องออกมาจั่งซี้แหละ ก็ต้องลุยๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางก็ยากแหน่ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เรื่องโควิดเนาะ มันก็สุ่มเสี่ยงทุกพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ แต่การหาอยู่หากินเฮา เฮาสิอยู่เฮือนซื่อๆ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ รัฐเพิ่นก็คงจะซอยบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ซอยแบบบ่ทั่วถึงดอกพี่น้อง เฮาก็ต้องทำมาหากินนำเนาะ ฮู้ว่าเสี่ยง แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดนะพี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้อง <laughs> สิลุยป่าลุยดงมาอีกสิล่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปทำการซื้อขายกับเจ้าของวัวกันเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะว่าจะตกลงราคากันได้บ่เนาะ ก็โอเคพี่น้อง ก็ทำการซื้อขายกันได้เรียบร้อยเนาะ ก็ให้เบิ่งทั้งเบิดสี่โตเนาะ สี่โตก็เป็นแม่ลูกเนาะพี่น้อง ก็ตกลงราคาได้กันพี่น้อง ก็ซื้อได้สามโตเนาะ ส่วนอีกโตหนึ่งก็ให้เจ้าของวัวเขาคิดเบิ่งก่อนพี่น้อง ตามราคาที่เสนอไว้ให้เนาะ นี่ก็ถือว่าเฮาทำการซื้อขายกันมาก็ถือว่าหลายโตอยู่พี่น้อง แกก็บอกให้ไปซื้อหยังแหน่หยังแหน่ ก็ให้ราคาแกแหน่เนาะ ก็นั่นก็สิเป็นปัญหาของผมแหละพี่น้อง ว่าผมจะสามารถเอาไปปล่อยขายได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ต้องเบิ่งกันพี่น้อง ต้องเบิ่งกัน เพราะว่าราคาซุมื้อนี่ก็ถือว่าแย่มากพี่น้อง ถือว่าหนัก หนักครับ คิดว่าบ่เคยเจอเลยพี่น้อง ราคาการค้าขายงัวควายเนาะซุมื้อนี้ ก็ถือว่าซื้อในราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลเนาะพี่น้อง ตามสเปคเนาะ ก็ให้ตามราคาปัจจุบันเนาะ ถือว่าคนกันเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งงัวกันตอนขนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นงัวจังใดหยังจังใดเนาะ ก็คันแม่นว่าผู้ใดกดติดตาม กดกระดิ่งผมเนาะ ในช่องยูทูบบ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้อง ก็กดกระดิ่งไว้พี่น้อง แจ้งเตือน เพื่อที่บ่แน่ เพื่อพี่น้องสนใจเนาะ อาจจะถูกตาพี่น้องเนาะ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามเรื่องราคากันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่พี่น้องอาจจะได้ทำการซื้อขายกับผมก็ได้เนาะ ก็คุยมาสอบถามกันได้ ก็คลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จังใดล่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจเลยให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเคพี่น้อง นี่ก็มาขึ้นงัวเนาะ ก็คือแม่นี่เนาะพี่น้อง ที่ทำการซื้อขายกันได้แล้วเนาะ จะเป็นแม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกแม่หนึ่งก็กำลังจับลูกอยู่พี่น้อง
แกก็กำลังจับอยู่เนาะ กันไปไกลเดี๋ยวเขาจะตื่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปซอยเขาจับก่อน เดี๋ยวจะได้ถ่ายอีกรอบนึงคือขึ้นรถแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก็ เรียบร้อยพี่น้อง ไปเดินทางกลับบ้านเนาะทีนี้เนาะ ก็จบแล้วภารกิจหนึ่ง มื้อนี้ ไป